บอกไม่ได้หรอกจ้าแม่ เอ้าถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้ว กูจะฆ่ามึงซะ ขาดคำนางผีเสื้อยักษ์ก็กระโดดโลดไล่หมายจะจับลูกชาย สินสมุทรก็หนียังอุตลุด ผล พลุบออกมาทางรักแร้ ไป ล่อแม่ตบมืออยู่จาด มาทางนี้ที่แม่พ่ออยู่ทางนี้ สินสมุทรก็แกล้งวก วกเวียนกลับไปทางต้นทาง แล้วก็มาหลอกลวงแม่ให้ ห่างจากพระพระบิดาออกไป นางผีเสื้อเห็นลูกทำอย่างนี้ก็ยิ่งแสนแค้นแทบจะอากเลือด กระโดดจับก็ลื่นหลุดไปได้ทุกคราว พอมาถึงเขาใหญ่สินสมุทรกระโดดขึ้นฝั่งแล้วก็วิ่งเวียนรอบเขา พอเห็นแม่ตามมา ทันก็แกล้งวิ่งถอยหลัง ให้ลงน้ำตามพ่อไปอีก ส่วนสินสมุทรก็ หลอกลงน้ำ แล้วก็นึกว่า ลูกขึ้นภูเขา ก็คงจะเอาผัวมาซ่อนไว้ที่นี่ เที่ยวแลไปหายิ่งมืดคลุ้มเข้าก็ยิ่งคลั่ง เสียงคลื่นโครม ก็กระโดดเข้าตะครุบ ถูกเอาก้อนหินจนหน้าแตกยับเยิน นางผีเสื้อลุกขึ้นกระโดดโยกสิงขอนจนกระทั่ง ภูเขานี่ ต้องเคลื่อนคลอนไปทั้งลูก แล้วก็ตะโกนเรียกดาวสุ่ม สินสมุทร ออกมาหาแม่สิดีๆ ถ้าไม่มาแม่จะตีซะให้ตาย เสียงเงียบ นางผีเสื้อยักษ์โมโหหนัก ก็ยกภูเขาทั้งลูกเหวี่ยงโครมไปแหลกละเอียด ไม่เห็นทั้งผัวและลูกน้อย จนกระทั่งมืดค่ำ นางผีเสื้อเหลือแขนนัก แค้นมากก็ตะโกนด่าลั่นไอ้ลูกชาติชั่ว ไอ้หัวกระดูกลูกตอแหล มันหลอกแม่ ให้เที่ยวตามหาอยู่แถวนี้แล้วมันก็หลบหนีไปหาพ่อมันซะไกลแล้ว ดำริ นางมารร้ายก็อ่านพระเวท บันดาลให้ สองตา โชติช่วงดังดวงแก้ว มองเขม้นเห็นสินสมุทร กำลังว่ายน้ำอยู่ ก็ลุยโครมครามตามอีกสินสมุทรว่ายน้ำไม่หยุดยั้ง จนกระทั่งสว่าง เห็นเงือกสองตายายยังล้าหลังนักก็รีบร้องว่า ตายาย อย่าช้านัก รีบไปเร็วๆโน่นเห็นไหมนั่นนางยักษ์ตามมาแล้วขืนช้าประเดี๋ยวเอาตาย ว่าแล้วสินสมุทรก็ ว่ายคลอสองเงือกเท่าไป นางยักษ์ก็กระโจนมาเข้าใส่หมายจะจับลูก พอดีสินสมุทรก็หลบรอดไปได้ จับเอาเงือกสองตัวไว้ได้ พลางขู่ตะคอกร้องถามด้วยความโกรธ กูอยากจะรู้นัก มึงมาพากผัวกูหาอะไร เวลานี้พระอภัยอยู่ที่ไหน มึงบอกมานะ ถ้าไม่บอก กูจะควักลูกในตามึงออกมาซะเดี๋ยวนี้ สองเงือกรู้ตัวดีว่าอย่างไรก็ไปไม่รอด ถ้าไม่บอก ก็จะยอมให้ ว่าว่าพระอภัยอยู่ที่ไหนก็ไม่มีทางที่จะบอกซะละ ตายเป็นตายจึงร้องว่าก็ได้ เดี๋ยวเขาจะพากลับไปพบ ถ้าไม่เหมือนดังว่าข้ายินดีจะสังหารซะ นางผีเสื้อเชื่อ ก็เอามือ ลากสองเงือกน้ำกลับลงไป พาไม่ได้ครึ่งวัน ก็แกล้งพูดล่ออยู่ตรงนั้นตรงนี้ นางผีเสื้อ ฟังดูก็รู้ว่าเงือกหลอกแน่ๆ จึงเดือดดาลปานประหนึ่งไฟไหม้ อีตอแหลรู้แต่ลวงกูโกหกกูทั้งนั้น มาถึงนี่ชี้โน่นมาถึงโน่นชี้นั่นมึงจะแกล้งให้กูห่างผัวกู มึงจะอยู่ไปทำไมตายซะเถอะ ว่าแล้วนางผีเสื้อ ก็จับเงือกหักขาฉีกสองแขน เท่านั้นยังไม่หายแค้นเคี้ยวกินเสียงกรวบกรวบ แล้วก็หวนกลับไปตามหาใหม่ สินสมุทรว่ายน้ำตามหาพ่อไปอย่างไม่หยุดหย่อน พอไปถึงก็บอกเล่าให้พ่อฟังพระอภัยมณีก็ค่อยสบายใจ พอเห็นเงาขาวขวางอยู่กลางน้ำ ก็ถามลูกน้อยว่านั่นมันเกาะอะไร ดูแปลกกว่าเกาะอื่นๆนั่นแหละเพคะเกาะแก้วพิสดารละเงือกน้อยตอบ โอ้ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ตายแล้วโน่นนะลูก กุฏิมีเสาหง มีธงประดับ สวยเสียเหลือเกิน ฝ่ายพระโยคีอยู่บนยอดเขา ก็เรียก เหล่าเรือแตกที่มาอาศัยอยู่ มีหลายชาติหลายภาษา ทั้งจีนพราหมณ์จามแขกไทยชวาพวกวิลันดาพวกฝรั่งก็มากมายรวมเป็นร้อยๆคน มาปฏิบัติพระโยคีอยู่พร้อมเพียง บางคนต้มน้ำเก็บลูกไม้ บางก็นวดเฟ้นนั่งพัดวีพอบ่ายก็ได้ยินเสียง คลึกครื้นอึกระทึก มาทางหน้าภูเขา ดูลมก็เห็นเงียบสงัด พระโยคีก็แปลกใจนัก จึงจับยามสามตาดูก็รู้ว่า วันนี้ ชายมีศักดิ์สูงจะมาหา และผีเสื้อน้ำกำลังตามมาติดๆไอ้ที่เสียงคลื่นดังโครมครามนั้น คือเสียงนางผีเสื้อตามมา เพราะฉะนั้น จำเราจะต้องไปคอยช่วยเหลือเขาที่ชายหาด ตวาดให้หันหลังกลับไปเห็นจะดีเป็นแน่แท้ทีเดียวเชียว ว่าแล้วพระโยคีก็ฉวยไม้เท้าลงจากกุฏิ มีศิษย์แขก ตามกันไปถึงหาดกว้าง มองเห็น มนุษย์อยู่ลำไรไกลนักหนา ข้างหลังก็มีนางผีเสื้อ แผลงฤทธิ์ ติดตาม จวนจะถึงมิแหล่ทันแหล่แล้ว ทุกคน ก็เอาใจช่วยอยู่ด้วยความตื่นเต้น พระอภัยมณีเห็นผีเสื้อตามเข้ามาใกล้ทุกทีก็กลัวแทบจะสิ้นชีวิต นางผีเสื้อเห็นใกล้เข้ามาพอได้จังหวะก็กระโจนเข้าใส่ พอดีพระอภัยก็กระ กระเดือก เสือกมาจนถึงฝั่ง พระโยคีก็ร้องตวาดนางผีเสื้อให้หยุด พระอภัยมณีได้ทีก็ ชวนกันกสินสมุทรฉุดเงือกเข้าฝั่งได้ พระอภัยมณีตรงเข้ากราบพระโยคีแล้วก็บอกว่า พระโยคีท่านก็บอกว่าท่านหนีตายมาเราก็ลงมาคอยช่วย แต่ไม่ทันจะรู้เรื่องว่าเป็นเรื่องอะไร พระอภัยมณีก็เล่าความแต่ปางหลังให้ฟังโดยตลอด แล้วก็วอนว่า ข้ากับลูก จะขอลองพระบาท จนกว่าชีวิตจะวายวอด ขอให้พระองค์ทรงโปรดช่วยด้วยเถิด ข้อนั้นไม่ต้องห่วงหรอกหลานเอ้ย ตาจะให้พักอยู่ที่นี่ให้สบายทีเดียว สำหรับหาดทรายผีสางนางไม้มาไม่ได้ เพราะเรา ลงเลขเสกยันไว้ เหมือนกับเขื่อนเพชรกั้น มันอยู่ได้แต่ห่างๆเท่านั้น ทำอะไรเจ้าไม่ได้หรอก ฝ่ายนางผีเสื้อก็โกรธโลดทะลึ่งตะโกนเรียกผัว ทำไมไปนั่งแอบอยู่อย่างนั้น มาหาเมียเถอะ เมียคิดถึงเหลือเกิน ขอเชิญพระกลับไปเสวยสุขในถ้ำของเรา อนิจจาเอ๋ยเราเคยได้เป็นคู่เชยชื่น ชื่นชิดจนกระทั่งมามีลูกเต้าด้วยกัน ตลอดเวลาน้องก็ไม่เคยทำอะไรพระช้ำใจเลย อยู่ดีๆก็หนีมาซะได้ ทำให้เมียเสียน้ำใจนัก จะขอเป็นข้ารองพระบาทตลอดไปไม่ว่าพระจะไปไหนเมียจะตามไปเป็นเพื่อนด้วย แม้จะตายจากกัน อย่าทำลายจิตใจน้องเลย พระอภัยมณีได้ฟังนางผีเสื้อพร่ำรำพัน ก็มีความสงสารยิ่งนัก ก็จึงตอบว่าแม่ผีเสื้อ เห็นใจพี่บ้างเหรอ พี่อยู่ในถ้ำรำคาญเหลือเกิน คิดถึงสองชนกชลนีที่จากมาช้านาน จะเป็นตายร้ายดีไงก็ไม่รู้ พี่ยังคิดหนีมาหวังจะไปเยี่ยม จงงดโทษให้พี่เถอะ แม้ ไปได้ พี่จะพาน้องไปด้วยแต่นี่จนใจต่างชาติต่างตระกูลกันพี่เป็นมนุษย์ น้องเป็นยักษ์เราจะไปร่วมกันอยู่ได้ยังไง จงคิดหักอะไรเถอะ กลับไปคูหาให้สบายใจและจงเพิ่มพูนภาวนารักษาธรรม อย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อธิษฐานหมายวิมานเมืองฟ้า เกิดชาติหน้าฉันใดเราจึงค่อยพบกัน ขออย่าให้แคล้วคลาดเหมือนชาตินี้เลย สำหรับสินสมุทรนั้นพี่ขอเอาไปด้วย จะได้เป็นเพื่อนตายกันในภายหน้า นางผีเสื้อได้ฟังก็อ้อนวอนด้วยถ้อยคำอ่อนหวาน ไม่เห็นใจน้องเลยทูลหัวของน้อง ถ้าทิ้งน้องไว้ น้องจะครองตัวอยู่ได้ยังไง จากทั้งผัวทั้งลูกน้องก็คงตายซะแล้วเป็นแม่นมั่น ขอเชิญพระมาที่ถ้ำนี้เถอะ น้อง จะให้มนต์ไว้สำหรับป้องกันตัว สินสมุทรเอ้ย มากับพ่อสิลูก แม่จะขอลาเจ้าตายซะในวันนี้ อย่าสงสัยเลย แม่ไม่โกหกเจ้าหรอก สินสมุทรเห็นแม่ก็สงสารจนน้ำตาไหล จึง มากราบกรานแล้วก็บอกว่า แม่จ๋าลูกไม่กล้าเข้าใกล้แม่หรอก หนูกลัวแม่เหลือเกิน เมื่อวาน ก็จะตีลูกซะแย่ทีเดียว กระดูกกระเดี่ยวแทบจะหักหมดแล้ว ซึ่งแม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารัก ไม่ใช่ว่าลูกจะลืมพระคุณความกรุณาของแม่หรอก แม้ตามตัวลูก จะมี ใจลูกจะอยู่กับแม่ พอหมดธุระแล้ว ลูกก็จะกลับมาหา ขอแม่ โปรดกลับไปอยู่ที่ถ้ำให้สำราญใจเถอะ จริงแล้ว นางยักษ์เอ้ย พระโยคีว่า จงตัดห่วง บ่วงใยซะเถิด อย่าปองล้างปองผานลูกผัวตัวเองเลย เหตุทั้งนี้เพราะว่ากรรมของเรา มันสิ้นบุญสิ้นวาสนาเพราะทั้งสองทำกันมาแค่นั้น อย่าได้คิดโกรธทำโทษกัน มันจะให้เป็นโทษเมื่อเราตายไป เชื่อคำของ ข้าเถิด ตายแล้วจะได้ไปสวรรค์ นางผีเสื้อได้ยินพระโยคีว่าอย่างนั้นก็โกรธนัก ร้องตะโกนไปว่า ช้าช้า อิตโยคีเฒ่า นี่หนีเข้ามาใช้ตั้งซ่องตั้งศีลกันอยู่ที่นี่ เป็นโยคีซะเปล่ามาอยู่ในศีลในสัตว์ มาตัดรอนไม่เข้าเรื่อง เพราะว่าเรื่องผัวผัวมีเมียแม่แม่ลูกๆ แล้วยังเสือกยื่นจมูกเข้ามาสั่งสอน แล้วมันเรื่องอะไรของตโยคี ถ้าหากยังขืนเอาผัวกูไว้ คอยดูนะกูจะเอาเกาะให้พังไปเลยทีเดียว อีนางเงือก อีตอแหลนี่อีกตัวหนึ่ง หน่อยแน่ ทำซบคอสอพรอเห็นผัวกูรัก ทำเป็นยักษ์ท่า พ่อกับแม่มึงเข้าไปอยู่ในท้องกูแล้ว มึงระวังตัวให้ดี อีจองหอง มึงมาชิงผัวกูไป กูเหม มึงมาพูดอย่างนั้นได้ยังไงวะอีตายโหง พระโยคีชี้หน้า แล้วก็บอกว่า มึงมันหวงผัว เขาไม่รักก็ยังเสือกตามเขามาอีก อีหน้าด้านพานกระแฉง มึงแล้วยังเสือกมาว่ากู มึงก็ตกนรกเอง อียักษ์ตาโตโมโหนัก รูปก็กาก ปากก็เปราะไม่เข้าท่าสักอย่าง ยิ่งอันนั้นนมสองข้างของมึงก็ดูเถอะ เหมือนกระโปรงตรงเตงไปมา ใครเขาอยากจะชมมึง เขาอยากจะหนีมาอาศัยอยู่กับกู ไม่ใช่ กูรู้กูเห็นเมื่อไหร่ มาบอกอย่างโง่อย่างนี้ แล้วก็จะเอาซะ เป็นที่สาแก่ใจมึง ว่าแล้วพระโยคีก็เสกทรายขว้างกันไปกลางคลื่น มันมีพิษเหมือนลูกปืนเลยทีเดียว นางผีเสื้อก็กลัวจนตัวสั่น ก็หลบหนีลงไปในทะเล พระอภัยได้นางเงือก ฝ่ายแม่เงือกน้อย พอฟังนางยักษ์ว่าพ่อแม่ตายหมดแล้วก็เสียใจร้องไห้ ลงกลิ้งเกือกแล้วก็บอกว่า น้องจะขอลาไปเป็นเหยื่อผีเสื้อน้ำให้สิ้นสุดไป พ่อข้าแม่ข้าตายซะแล้วจะได้พบกันอีกในเมืองผี อย่าได้คิดอย่างนั้นที่น้องรัก ถึงบิดามารดาน้องจะตายจากไป พี่ก็จะขอพิทักษ์รักษาน้องไว้ พึ่งบุญพระโยคีจนกว่าเราจะตายจากกัน พระอภัยมณีว่า นางเงือกน้อยได้ฟังก็ค่อยมีใจขึ้น พระอภัยมณีก็จึงบอกกับพระโยคีว่า เงือกน้อยนี้ มีพระคุณกับข้ามากเหลือเกิน ขอฝากพระบาทไว้ด้วย ให้นางเงือกน้อยนี้ อยู่ที่นี่พอเป็นที่อาศัย ใกล้ ใกล้ๆข้า เมื่อมีทุกข์ขุกเข็นจะได้เห็นกัน ก็ตามใจหลานเถอะเป็นไรมี ที่ตรงนั้นตาอนุญาตให้อยู่ได้ มิให้มีภัยมาบีทาสีกาได้เลย เป็นเงือกวัดเงือกวามันก็อย่างนี้แหละ ว่าแล้วพระโยคี ก็เสกได้สายสิญจน์ให้สวมไว้ นางเงือกก็ถลาลงไปในชลธาร แล้วพระโยคีก็ชวนพระอภัยมณี กับสินสมุทรมาอยู่ที่อาสม ให้สองพ่อลูกนี้อาศัยอยู่ที่กุฏิใต้ต้นโศก ริมชะโงกเขา บรรดาแขกฝรั่งก็มาพลอยยินดี มาคอยปฏิบัติอยู่เป็นประจำ พระอภัยมณีกับสินสมุทรก็อยู่ที่เกาะแก้วพิสดาร เป็นเวลานาน และให้ลูกน้อยก็ค่อยเรียนวิชาไป ตามภาษาไสยเวท พระโยคีท่านก็มีจิตสงสาร อุตส่าห์สั่งสอนวิชาให้สารพัด ทั้งที่ลึกล้ำสำหรับแก้อับจนได้จนหมดสิ้น เมื่อหมดทุกข์หมดโศก หนีนางผีเสื้อมาได้ พระอภัยมณีก็ไม่คิดถึงเงือกน้อยกอยใจ ป่านนี้คงเปลี่ยวใจอยู่ในน้ำ เพราะบิดามารดาของนางหรือก็วอดวายตายไปหมด อย่ากันนั้นเลย จำเราจะต้องไปช่วยปลอบประโลมใจนาง ให้ ห่างทุกข์ห่างโศกเห็นจะดีเป็นแน่แท้ทีเดียว คิดได้ดังนั้นแล้วพระอภัยมณีก็เลี้ยวไปข้างหน้าเมินเนิน จนมาถึงชะโงกเขาแล้วก็ร้องเรียกลงไปเงือกน้อยของพี่ อยู่ที่นี่หรืออยู่ที่ไหนจ๊ะ พี่มาเยี่ยมสุดสายใจจงขึ้นมาหาพี่เถิด ฝ่ายเงือกน้อยเศร้าสร้อยอยู่ในน้ำ พอได้ฟังพระอภัยมณีเรียก ก็ค่อย ชื่นฉ่ำหัวใจแหวกว่ายสายสมุทรขึ้นมา พอเห็นพระอภัยมณี นั่งอยู่ เงื้อมเขา ก็จึงเข้ามาเคียงข้างแท่น น้อมคำนับ